วัดไร่ขิงของเรานี่จัดงาน10 คืนพอดีจะมีการฝัง ลูกละมุด
อะไรนะ
ขว้างลูกละมุด ขอญาติโยมนำเอามีด มาปอกลูกนิมิต
อ้าว ทำไมไม่กินลูกละมุด
ลูกละมุดขว้างได้แล้ว นะโยม
ครับ เก่งนะอาจารย์ อาจารย์มาที่นี่ดีใจผมนะ
อาจารย์ขอบคุณนะที่ญาติโยมมากันเยอะ เก่งนะคนนครคนแถวเมืองใต้นี่อาจารย์เคยไปตอนเดือน 10เขาเดินกินผ้าห่มกัน
ลาครับ
นะ
ลาครับไม่ใช่ผ้าห่ม
โอ้ นึกว่าเขาอดอยากปากแห้งกันจากไหน เดินเคี้ยวกันอยู่ได้
ลานี่ครับ อาจารย์ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ผ้าห่ม
เขาเรียกอะไรนะ
ลาครับ
ลาไปไหน
ไม่ไปไหนก็ขาย
เห็นว่าลา
ลานี่ครับ
ลาม
อาจารย์ไม่รู้จักเหรอลา
อ๋อใครๆมา
คนลาลา ไอ้นู่ลานู่ ไอ้นี่คือลาที่เขาทำเป็นแผ่นเขาเรียกลาเช็ด
ลาเช็ด
ครับ
ลาเช็ด
รู้จักไหมลาเช็ด
รู้จักลาเช็ดไม่เคยเห็นแต่ว่าก็เคยเห็นที่เป็นแผ่นน่ะลาเช็ด
ครับ นะอยู่ไหนด้วย
อยู่ใกล้กับบ้านไวยพจน์
อ๋อทำดูไวยพจน์รู้จักไหมลาเช็ด
ไม่รู้หรอกไวยพจน์รู้แต่ลาบวช21 มิถุนาก็บวชทุกปีอะ
อย่าไปมั่ว แปลกแปลก กูจอบจริงมาเฮ้ยวันนี้มานายห้างมึงตีของแกใจแกเลี้ยง มานายห้าง ตีของแกใจเครียดย่อเย้ยกู เราแบกลำโพงนักอีใจมาถึงย่อเย้ยกูนักอีแล้วแล้ว มันว่าเพื่อมันว่าเปล่า เบาเหอกูแย่ปิงเดียวสุน เครียดกูจริงมาย่อเย้ยกูอัน ร้อยบาทเจตีกว่าใจก็ได้เมียหลงไหม เฮ้ยเป็นปัญหาเป็น ช่วย ก็อยู่งามจังเสีย ไม่รู้งามเปรตได้อยู่มันปลาอินทรีบูดเด็ด ดูตู้อีไตจริง น้องเช้า
ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
โหน้องเป็นคนชายบ้านฐานเศรษฐีค่ะ
เห็น
ค่ะ
ทำไรรอบอะ
มาแต่คูดเปล่าค่ะ
มีพวกไหม
อ๋อแม่ไม่ค่ะ
ว้าว ว้าวอย่างแบบได้ตายพวกยิงได้ตายทักที ว้าวบึ้มอ้าว ไอ้ไรแกบึ้มบึ้มก็ได้เนี่ย ตัวเมียเพื่อนได้ตายไม่เราเมียเพื่อนกูแลรู้แล้ว คนเรามีพวกมากูแลรู้เจ้านี่ไม่ใช่คนบ้านเรา นี่ มาน้อยมาแต่ดาวอังคาร มึงรู้ว่ามาแต่ดาวอังคารกูสังเกตที่นุ่ม นุ่มลักษณะนี้ก็เรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้ร้อยยาน
อ๋อ
ยานอวกาศเจอช่วยกูจีบเอง น้องเจ้า
ค่ะ
ว้าว มันได้ตั้มกับเพชรนี่จริง มาเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยทำตัวเป็นจักรเลยดิ จอยขี้คัดนี่มึง ทำตัวมันดาดใจคุณพี่ไร นะจ๊ะ
ค่ะ นี่ตอนนี้คนไทยแท้ไหมคะ
ไทยเชื้อจีนครับ
มีชื่อภาษาจีนไหม
มีครับ
ชื่ออะไรอะคะ
หวังควันเจ้า อ้วง ร้อยจีน
คนล้างนูจีนด้วยไหมคะ
จีนนิดนึงครับ
ชื่ออะไรอะคะ
เจ้าอย่าหวังครับ แม่เจอเบียนกู ไปเปลี่ยนนายเองนะ และน้ำเพื่อแล้วเราจะเปลี่ยนเนี่ยมาเปลี่ยนกูตีได้ตาย คนไหนไร ช่วยมากเลย
เบจ้า